โอ้ย น่ากลัวแต่ว่า โอ้ย หมดหัวเลยพี่น้องเอ้ย ถอนจากบาทก่อนนะ มันเป็นอะไรมันเป็นคืออึ้งตึงใช่ปะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมาเมาวันไม่ไอ้นอน ลกไก่เบิดคืนเลย ตื่นมามานอนเว้นต่ออีกมือนี่ ตื่นมายังบ่สวงเลยพี่น้องเอ้ยเมียก็หายพ่อเมียบาทนี่ จักสิเฮ็ดจังใด มันหายว่าไปขามมือขามคืน เดี๋ยวสิไปง้อมันจังน้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดเลยสิไปง้อมันสักก่อนเนาะ อยู่ทางใดล่ะบัดนี้ จะอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ย สิง้อมันเอาใดบาทนี่ บ่ยากบ่ยากบ่ยากง้อเมียมีวิธี ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ไปหาง้ออีเถาซะก่อนพี่น้องเอ้ยมันหายเมื่อวานนี่ จักอยู่ทางใดเท้าเอ้ย เท้า มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะเท้า ฮะ คือมานั่งเฮ็ดงามหยังอยู่นี่ฮะ มาถ่าข่อยบ่ คือบ่หาข้าวหาน้ำสู่ผัวกินล่ะ ได้หยังกินล่ะเฒ่ามื้อนี้ เฒ่า เออคือเฮ็ดงามแท้หวะเมียไผว่าคืองามแท้นี่นะเฮ้ย เมียไผคืองามแท้
โอ้ยนี่แน่
เอาเป็นอิหยังล่ะ
เป็นยังกระเป็ดแหละ
หายอิหยังล่ะ ยังบ่เศร้าหายติ
โอ้ ไปหากินข้าวอยู่หาแตะอยู่
อ้ายหาเบิ่งแล้วมันบ่มีแนวกินน่ะบ่เห็นมีหยังล่ะ
ปลาแดกไม่หายนั่น
โอ้ยเว้า
หาไว้แต่เมื่อไหร่
เว้าบาปมันสิมีเหือมีแห้งติกินข้าวกับปลาแดก
มีบ่มีก็กินตีละบ่ขี้ข้านไปหา
งอนหยังยังบ่เศร้าหายยังบ่หงายงอนอยู่ติ เว้าแน่ติ
โอ้ยไปไกลๆดูกำลังใส่อารมณ์นั่งคิดเพลินๆอยู่ประเดี๋ยวนี้
จักสิคิดหยัง
จะหาผัวใหม่ทั้งใดดีวะ
ห่วยอย่าเว้าจังซั่นเด้ล่ะ บ่ได้ได้บ่ได้ได้บ่ได้ได้ อืมแม่เฒ่า
ตมาตดเด้อ
โอ้มีโทรศัพท์โทรศัพท์แชทหาไผคุยกับไผ คุยกับไผ
จะมาหาเรื่องเด้อ
ทำท่าหายข่อยแล้วบ่แม่นมีกิ๊กมีเกิกบ่นี่นะฮะ
มาหาว่านั่นเอานี่เด้อ
เจ้าคือเฮ็ดกับข่อยแห้งทำงาน
เฮ็ดอีหยัง
คือบ่ให้ข่อยนอนน้ำละเมื่อคืนนั่น จักสิหายอิหยัง
เมา คอตกแตะแฉะ
ก็เจ้าว่าให้นอนน้ำเด
อย่ามาจับจะมาถูกเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออย่า
้ ที่ข่อยบ่ได้มาก็ย้อนว่าหมู่มันบอกว่าคันไผเมื่อนี่แสดงว่าเมียมึงขี้ร้ายมันบอกว่าแนวนี้แล้วข่อยสิยอมได้จังใดเมียข่อยบักงามๆนี่นะ
<laughs>
อันเด้อันเด้เด้ดีเด้ สิเขินเด้เด้นั่นเด้สิดีแล้วได้นี่นะ ทำตาเอ้ย เมียไผงามจังละเอากับบ่เว้าจังซั่นอะลีได้
บ้านนั้นมันก็มากย่องน้ำข้าวฉันบ่
เอา ข่อยยอมบ่ได้เด้ไผมาว่าเมียข่อยขี้ร้ายนี่
เฮ้ยจะไม่ถึกนะ
มันบอกว่าคันไผเมื่อก่อนนี่แม่นเมียมึงขี้ร้ายบอกว่า
มาว่าอย่ามาว่าอย่ามาว่าอย่ามาว่า
ว้ายข่อยใจขึ้นติละเฒ่า อาหลีมันเว้าอีหลี จะให้เฮ็ดจังไดล่ะ
อย่ามาหาจับขาจับแข้งดูไอ้ห้องเลย
อืมเตีย
น่ะ น่ะ
น
กลัวยังคิงกู
สิเหยืองเฮ็ดหยัง
อย่า <laughs>
สั้นๆก็หายติล่ะหายโกรธติล่ะ
บ่ให้
น่ะจังสั้นแล้ว
ว่า เฮ็ดผิดเลยจะมาให้มุดนั่น
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจัดให้เลย
บ่ อย่ามาเบ้า
อื
บอกดู
ม
โคตรใจหัวมั้ย
สอนครับ
จ้าบ่ต้องมาขับมาเคิบ มันรวมแล้ว
อายผิดไปแล้ว อายผิดไปแล้ว อาสิบ่ไปแล้วครับ
อย่ามาเว้ามือมันก็ไปคือเก่า
อืมบ่ไปแล้วบ่ไป
น้ำจ้างมันก็ว่าจังซี่ตลอดนั่นละ
ไงเจ้าอีหลี น้องสอนคนดีน้องมักอายบ่
กูสิหักหัวปอดมึงบ่ แนวที่กูขอคือบ่เฮ็ดให้
น้องละคอยอีหยังเว้าหมอดังดังอายสิจัดให้
สาวสาสาวไปไกลๆเดี๋ยวกูอดบ่ได้ที่ถูกไม่น่าซ้ำ
อย่าเว้าจังสัน เฮามาดีกันสานอนอนาง
บ่ต้องมาว่าอ้อนวอนอีหยัง ข่อยบ่อยากฟัง
<laughs>
โอ้ไปไกลๆ
อายหอมแก้มได้บ่ อายหอมแก้มได้บ่
อืมจะมาขี่ออซะเดี๋ยวมากอกขี่ใส่
แล้วสิให้อ้ายเฮ็ดจังใด บอกมาไวๆสิจัดให้ทันที
อืม น้องสิหอมก็ได้ ต่อไปห้ามไปข้างคืน
อ้ายสัญญาว่าสิบ่ฝ่าฝืน
ขันยังบ่เสือสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อยบ่เชื่อความเจ้าให้ฟ้าผ่าตาย
จะแม่นเว้าขวางหลายแท้อายขันฟ้าผ่าตาย น้องก็เป็นไม้ตะละพี่
โอ้ อ้ายฮักเจ้าอีหลี หน้าอัปปีอ้ายเว้าจักใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เจ้าเว้าให้ไผเว้าไม่เดียวนี้
โอ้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 อ้ายฮักน้องเด้ออ้ายฮักเมียอ้ายชื่อว่าสอนคนดี
ยักเข้ามา ไว้เถอะพี่ มาจัดให้น้องนี่ไว้ไว้แน่อาย
เฮ็ดจังใดล่ะ แสดงว่ายอมแล้วแม่นบ่ฮะ
บอกว่าเล่นซื่อ
ยอม ยอมแล้วแม่นบ่
อ้าย
ยอมแล้วแม่นบ่ ยอมแล้วแม่นบ่
อ้ายคุณยักจะได้อันนี้มาชูตารางเฮียน
จ้าขึ้นเฮือนเร็วๆมา
โอ้ยโอ้ย
กูสิอุ้มเมียกูขึ้นเฮือนแล้ว
อ้าย โอ้ย
จังไดล่ะเท้า
โอ้ยสวยเลยบ่
สวงบ่วะ สวงบ่หึ ถึกใจบ่ล่ะ เจ้าคือเฮ็ดข่อยกระดอแท้ ปากข่อยคือแดง เฮ้ย ลอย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 คันจังสิ
เธอเห็นจังฉันน่ะ
โอ้ย หายเกิดแล้วสิท่า
บ้าคนตั้งเยอะ
ต่อไปอย่าหายอย่าหายอายอีกเด้อล่ะ
ถ้าจัดให้ก็บ่ให้
เอออายสิจัดให้ซุมื้อเลยบาดนี้
รีบอก
อีหลีแล้ว
ห้ามตัวฉันนะ
ต่อบ่ล่ะ
บ้าไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปรึกจะไปนอนอยู่นี่บ่
จักดอกอีกแน่นะ
เฮ็ดสวยแหละไปไปเฮ็ดเวียก
จักดอกอีกแน่นะ
โอ้ย
เป็นอะไร
อาบน้ำอาบน้ำละ ฮ้อนเลย
อืม
ฮะ
งอกง
ก็ คนมาแล้ว
ไอ้สิมาเลยผมมีบ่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 มีหรอก
เฮ็ดหยังบ่เดียวนี้
เอ้าง้อเมียได้สำเร็จแล้วเด้อ
โอ้ ยบ้า
เอ้ย
นี่นะ
จักสิอายยังมีไผมาดอกเนาะพี่น้องเนาะเออ เอาเป็นว่าง้อเมียได้สำเร็จพี่น้อง มันสิไปยากอะไรจำง้อเมียเฒ่าๆ โอ้โอ้โอ้
ว่าให้ไผเฒ่าบ่
บ่เฒ่ากับเฒ่างาม
ห่วย
ไผสิกล้าว่าโอ้ยสวย
พอแล้ว
พ่อกับพ่อ
พี่น้องค่ะ
<laughs> มาง้อเมียเฒ่าเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
มันให้มันให้ฉันเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเบิ้ง ฉันลงทุนกับมันนี่
<laughs> โอ้ยเฮ้ยจักสิอหย่างเนาะพี่น้องอืม ชุมตุ๊กตาทองต้องยกให้เจ๊เจี๊ยบแล้วแหละ <laughs> บอกว่า <laughs> เสร็จจากนี้ก็สิได้เดินทางต่ออีกแล้วพี่น้องเอ๋ยไปปักซองแบมแบมคนเดียวแต่เจ๊เจี๊ยบไม่ได้ไปหรอกเฝ้าไปกสิกาเฝ้ากลับลงมา
เด็กน้อยห้ามดูนะคะอายุเกินสิบแปดปีห้ามดูคลิปนี้นะคะ
เพื่อความบันเทิงค่ะ
มัน อันนี้แสดงเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้อง
<laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องนะขอบอกขอบใจหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเจซีและก็เจเจี๊ยบเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้เจซีเจเจี๊ยบพอได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า